สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่อาคารแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลกุดชุมครับพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศในการฉีดวัคซีนนะครับผม ที่อาคารแพทย์แผนไทยนะครับ ก็จะมีพี่น้องทยอยทยอยกันเข้ามานะครับช่วงนี้เป็นช่วงบ่าย นะครับผม จุดแรกก็คือเป็นจุดคัดกรองนะครับ ก็จะมีการวัดรอบตัว นะครับมีการชั่งน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ วัดอุณหภูมิวัดไข้นะครับมีการล้างมือโดยเจล นะครับผม
มีอยากมาหาจากพื้นที่เสี่ยงหรือต่างจังหวัดบ่
ตอนนี้เป็นจุด ซักประวัตินะครับ
ได้สัมผัสหรือใกล้ชิดกับ
เป็นการซักประวัติ
ผู้ติดเชื้อโควิดบ่จ้า
ผู้ที่เข้ารับการบริการฉีดวัคซีนเนาะพี่น้อง นะครับ
งานบุญงานบวชงานศพได้ไปมาบ่
มื้อนี้มากันหลายนะครับแต่เช้านี้นะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะพี่น้องเนาะก็สิมาห่างๆแหน่จักหน่อยนะครับผม
บ่ไปไส
ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ
มีโรคประจำตัวบ่จ้า
ทั่วไป ในแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับผม อันนี้เป็นจุดซักประวัตินะครับ ก็จะมีการวัดความดันด้วยครับพี่น้องนะครับ วัดความดัน ถ้าไผ ความดันปกตินะครับจังสิได้ฉีดนะครับผม ถ้าผู้ใดความดันต่ำหรือผู้ใดความดันสูงจังซี่ก็ ฉีดบ่ได้นะครับ นะครับพี่น้องที่สังเกตเห็นนะครับ ก็สิมีหลายๆจุดคอยบริการ ทุกๆจุดนะครับก็สิมี คุณหมอคุณแพทย์เพิ่นนะฮะ มาให้บริการแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับอำนวยความสะดวกพี่น้อง นะครับผม ก็สิมีจุดบริการน้ำดื่มน้ำพี่น้องครับ นะฮะเพิ่นว่าให้กินน้ำหลายๆว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ คุณหมอเพิ่นว่า สิ่งที่สำคัญนะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็งดประเภทแอลกอฮอล์ได้พี่น้องเด้อนะครับ งดประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บ่ว่าสิเป็นเหล้าเป็นเบียร์เป็นไวน์ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะครับผม งดนะฮะแล้วก็ กาแฟจังก็งดได้นะครับให้งดนะครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดบริการที่ ข้างในบริเวณฉีด ฉีดวัคซีนแหละครับพี่น้องนะครับ บริเวณอาคาร ภายในนะครับผมฉีด มาจุดที่หกนะครับก็คือเป็นจุดสังเกตอาการเนาะพี่น้องเนาะซ่อมเบิ่งอาการเจ้าของหลังจากที่ฉีดแล้วนะครับ อ่าเพราะว่า ท่านที่ฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับก็สิมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ นะครับ ซ่อมอาการเบื้องก่อนนะครับ ประมาณสามสิบนาทีเนาะพี่น้อง นะครับคุณหมอก็สิซ่อมอาการเบื้องก่อน ถ้าผู้ใดผิดปกตินะครับ อ่าเพิ่นก็สิสามารถ ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าฝ่าไป ปาดห่อเขา
นะครับ
คือสิดูถูกนะคือให้น้อยเพิ่นแหละ <laughs> ครับเพิ่นให้กินก็ดีแล้วนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ โอ้น้ำลายไห <laughs> แต่เก่าเห็นห่อเขาเปิดกินรสนะ นะครับ ก็ให้สังเกตอาการเจ้าของเบิ่งนะครับฉีดวัคซีนมาแล้วนี่ ถ้าหากว่ามีอาการบ่พึงประสงค์นะครับ ก็มีจากหน่อยไปหาหลายเนาะอาจจะปวดแดงนะครับบริเวณที่ฉีด นะครับก็ให้แจ้งหมอนะครับหรือว่า สแกน คิว อาร์ Code มุมบน บนขวานะครับจะมี คิว อาร์ Code ให้นะครับเพื่อจะส่งอาการบ่พึงประสงค์หรือว่าการแพ้วัคซีน เข้ามาในกลุ่มนะครับ ถ้าหมอเพิ่นพิจารณาแล้วว่า อาการที่บ่พึงประสงค์หรือว่าอาการนั้นมันรุนแรง หมอก็จะติดตามนะครับอาจจะโทรไปหานะครับ สอบถามอาการเบื้องต้น ถ้ารุนแรงก็จะ ไปหับมานะครับหรือมาเองได้ก็มานะครับ ถ้าไผบ่สะดวกบ่มีสมาร์ทโฟนบ่มีโทรศัพท์ ก็ให้ถือใบนี้นะครับมื้อเช้าไปหาอสมใกล้บ้านหรือว่าอสมที่ดูแลรับผิดชอบ ครัวเรือนเฮานะครับให้เพิ่นส่งให้นะ หรือว่าไปอนามัยก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อแรกนะไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะครับเกิด อีกคนหนึ่งมันเมาแล้วนะครับก็สิสังเกตบ่ได้เนาะว่าเกิดจากอาการแพ้วัคซีนบ่หรือว่าเกิดจากผลข้างเคียง ของวัคซีนหรือเฮาเมาเหล้าจังซี่นะครับบางเทื่อหากอยู่แลๆอยู่ว่าแพ้วัคซีนเนาะ บ่ได้แท้กินเหล้าขาวมา บ่แม่นเฉพาะเหล้าขาวนะครับเหล้าสีคือกันนะงดคือกัน หมอบอกงดแต่เหล้าขาวเนาะ ของเหล้าสีเข้าไปเป็นขวด วิ่งนะครับ กาแฟกันงดได้ก็ให้งดคุณพ่อ งดซะก่อนนะครับ ลางเทื่อมันวินหัว แน่นหน้าอกลางเทื่อก็เป็นญ้อนกินกาแฟหลายคือกัน ถ้างดได้ก็งดนะครับผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วกินยาประจำตัวกินเป็นประจำบ่ต้องงดยาเจ้าของนะครับ ถ้าหากว่ามีการปวดมีการไข้ก็ให้กินยาพารานะครับเบื้องต้นให้กินพาราซะก่อน ซ้ำได้ทั้ง วันหกชั่วโมงซ้ำได้ที่หนึ่งนะครับ พาราเซตามอลนะครับ คันเอาบ่อยู่ก็ค่อยกินอย่างอื่นนะครับ หรือว่าโทรปรึกษาหมอ คันเวียงคันวินแห้งอาการบ่พึงประสงค์รุนแรง ก็ให้โทรหนึ่งหกหกเก้านะครับรถกู้ชีพจะไปรับท่านนะครับ
ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ซ่อมมืออาการครบแล้ว สามสิบ นาทีแล้วนะครับผม คุณหมอเห็นแล้วว่าปกตินะครับ หมอก็สิเอิ้นมารับใบนัดฉีดอีกเข็มที่สองครับพี่น้อง นะครับพร้อมกับรับข้าวห่อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับกลับบ้านไปพักผ่อนได้พี่น้องเด้อนะครับ
ภารัตหาชัยครับ
สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณวิรัตชื่นตาครับ